หนึ่งเคล็ดลับสร้างเสน่ห์มัดใจชาย สวัสดีค่ะครูแซมมี่ที่ปรึกษาด้านการเลือกคู่ของคุณ ตอนนี้ครูแซมมี่อยู่ที่บาร์เซโลนาประเทศสเปน ครูแซมมี่จะมาแชร์ เคล็ดลับสำคัญที่จะเป็นเสน่ห์มัดใจชายให้กับคุณ คุณเคยได้ยินไหมถ้าอยากให้ผู้ชายชอบ ต้องแกล้งโง่ บางคนก็พูดว่าเก่งเกินไป ผู้ชายไม่ชอบหรอก คุณเคยได้ยินไหมฝรั่งไม่เคยได้ยินนะ แล้วมันจริงไหม วันนี้ครูแซมมี่จะให้คำตอบสำคัญ ฟังดีๆนะ ความเชื่อหรือคำสอนที่ว่าแกล้งโง่ซะบ้าง แล้วผู้ชายจะชอบ เป็นความเชื่อหรือคำสอนที่ผิดที่ดีที่สุดก็คือ คุณจะต้องเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุด ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณ ไม่ต้องแกล้งโง่ ไม่ต้องแกล้งอ่อนแอ ถ้าคุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้ว จงรักษาความเก่งนั้นไว้และแสดงความเก่งนั้นออกมา แล้วก็อาจจะถามตัวเองเพิ่มต่อไปว่าฉันจะทำอะไรได้บ้าง เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นไปอีก แล้วก็เป็นคนคนนั้นเป็นคุณนั่นแหละ ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด มันโคตรมีเสน่ห์เวลาที่คุณเป็นตัวคุณเอง แล้วสิ่งที่ตามมาเวลาที่คุณเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเนี่ยคุณจะกล้าตั้งสิ่งที่เรียกว่ามาตรฐาน จงตั้งมาตรฐานของคนนั้นให้สูงเข้าไว้ ยิ่งมาตรฐานคุณสูงเท่าไหร่ คุณยิ่งอยู่ในตำแหน่งของผู้เลือกมากเท่านั้น การกำหนดมาตรฐานของคุณเนี่ยมันเท่ากับ การกำหนดว่าใครจะเข้ามาอยู่ในโลกของคุณบ้าง เพราะฉะนั้นโลกของคุณเนี่ยจะมีแต่คนที่คุณเลือกให้เข้ามาอยู่เท่านั้น คนที่คุณคิดว่าคนพวกนี้แหละจะทำให้คุณมีความสุขเพิ่มมากขึ้นในชีวิต สรุปนะคะ ไม่ต้องแกล้งโง่ ไม่ต้องแกล้งอ่อนแอ ไม่ต้องแกล้งสำออย แต่จงเป็นคุณคนนั้นแหละ ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ฉายแสงออกมาให้เต็มที่เลย และนี่แหละมันคือสุดยอดเสน่ห์ที่ทำให้ผู้คนหลงไหลในตัวคุณสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ไปยังเพื่อนๆของคุณด้วย จำไว้นะคะ อย่าแต่งงานเด็ดขาด ถ้ายังไม่คุยกับครูแซมมี่ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ